สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox ใน map Zombie Army Simulator นะครับ เราจะมาสร้างกองทัพซอมบี้เพื่อไปบุกรุกหมู่บ้านกันนะครับทุกคน โอ้โห ตอนนี้เรามีอะไรบ้างครับเนี่ย เริ่มเรียนรู้เกมกันก่อนนะฮะ เฮ้ย อันนี้ Zombie Limited Edition อ๋อเหมือนค่าเงินในเกมนี้จะใช้เป็นหัวกะโหลกกับสมองของคนนะฮะ อย่างโหด นี่หนึ่งสุ่มจะใช้ 150 หัวกะโหลกนะครับ นี่ครับ สร้างซอมบี้มาจากหลอดทดลองเรียบร้อย นี่เราก็มาดูตรงซอมบี้ที่อยู่ในคลังของเรานะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้าง นี่เป็นซอมบี้ชาวบ้าน อันดับ1นะครับ ติดตั้งไปเลย มาแล้วครับ เจ้านายให้ฉันไปทำอะไร <laughs> ซอมบี้ผู้ติดตามเราครับเลเวล1ทำอะไรได้มั่งครับเนี่ย อันนี้คือหมู่บ้านที่มนุษย์อยู่กันนะครับ จัดการเลย ฆ่ามนุษย์ โอ้โห ทำร้ายชาวบ้านได้1คนแล้วนะครับ ได้มา3สมองนะครับ นี่ครับ คนนั้นกำลังหลบอยู่ เอ้ยฆ่า จัดการ นี่ครับ ซอมบี้มนุษย์ เรียบร้อย ตายไปอีก1คนนะครับ เราจะต้องปกครองหมู่บ้านนี้ครับ โลกทั้งโลกมันจะต้องเป็นโลกของซอมบี้ เฮ้ย นี่ตัวนี้มีนักธนูด้วย เฮ้ย มีการโจมตีสวนกลับเรา เฮ้ย โอ้ย <laughs> ซอมบี้กลายเป็นหลุมศพไปแล้วครับ โห สู้นักธนูไม่ได้เนี่ย อันนี้มีการ reload time ด้วยนะครับ กว่าจะฟื้นคืนชีพออกมาอีกครั้งนะครับ ซอมบี้เนี่ยจะไม่มีวันตายแต่ว่าไปนอนในหลุมแค่นั้นเอง แต่หมู่บ้านเนี้ยดูสงบดีมากเลยเนี่ย จัดการเลย เราต้องสะสมสมองเพื่อไปให้กับด็อกเตอร์นะครับ สร้างซอมบี้ตัวใหม่ออกมาครับ อย่า ได้แล้ว อุ้ยคนนี้มีกองทัพซอมบี้เยอะมากเลยครับ โห มีเป็น10ด็อกเตอร์ช่วยสร้างซอมบี้ให้หน่อย นี่ด็อกเตอร์ก็เป็นด็อกเตอร์ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์คลั่งนะครับ กลายเป็นซอมบี้เหมือนกันครับ น้ำลายฟูมปากเลยครับ อีกหนึ่งตัว โห นี่เป็นชาวบ้านธรรมดาครับ ซอมบี้ basic <laughs> กดติดตั้งนะครับ ซอมบี้ตัวที่2อ๋อ ตอนนี้เราติดตั้งซอมบี้ได้ทั้งหมด5ตัวด้วยกันนะครับ มาตัวที่3ครับ ตัวต่อไป โอ้ นี่มาแล้วครับ เฮ้ย คนนี้คอตกมาเลย จัดการติดตั้งกองทัพซอมบี้กันก่อนนะครับ มาแล้ว นี่ครับ ติดตั้งทั้งหมดครบ5ตัวแล้วครับ มาเป็นกองทัพครับ ซอมบี้เลเวล1ไปล้างแค้นไอ้นักธนูคนนั้นกัน ทำลาย เอาสมองมา หมู่บ้านนี้ต้องเป็นของเรา ยึด มันจะต้องเป็นโลกของซอมบี้ Army of the Dead นี่ครับ ลุกไปเลย เย้ take down take down จัดการ ส่งไป5คนครับ โจมตี เฮ้ย นายกลับมาทำไมเนี่ย ลุมลุมลุม เอ้ย ได้สมองแล้ว เฮ้ยคนนี้มีโล่ด้วยน่าจะเก่งครับอันนี้น่าจะเป็นคลาสอัศวินโอ้โห ซอมบี้เราสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวครับ ตายหมดเลยครับ เจออัศวินเข้าไปฟื้นขึ้นมาเลยโอ้โหคำรามครับซอมบี้เราเริ่มคำรามแล้ว เหลือตัวนึงเหรอ ทำลายชาวบ้านธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับสะสมแต้มเพื่ออัพเลเวลซอมบี้ก่อนครับ สมองมาเต็มๆเราลองเพิ่มเลเวลสิ อ๋อนี่เป็นซอมบี้เลเวลเพิ่ม นี่ใช้สมองในการอัพเลเวลนะครับ เฮ้ยตอนนี้มีไฟลุกด้วยครับโหสู้ได้ไหมเนี่ย ลุมไปเลย5คน เฮ้ยโหคนนั้นเขาหน้าเคร่งเครียดแล้ว ยิงธนูดอกเดียวเราตายเลยโอ้โหเก่งเกิน ลงหลุมอีกแล้วครับซอมบี้ <laughs> ลงหลุมอีกแล้วครับ ตามมาน้องๆ ครับ level up แล้วครับทำร้ายชาวบ้าน ฟาร์มได้สมองมา4คนนี้คนนี้ไป ของทัพซอมบี้เราจัดการให้หมด นักธนูเหรอ ลุมไปเลย3คนนี่ครับ ตุบตับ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 โอ้โห3 รุม 1นะครับ3 รุม 1เอ้ยสมองมาแล้ว วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็น เอาระดับ common มาลงดีกว่านะฮะ จะได้เพิ่มความโหดมากกว่าเดิม อันนี้เป็น flame craft โหต้องเอาซอมบี้ธรรมดาเข้าไป craft เหรอ มีโอกาสได้ 20% ไม่โอกาสได้น้อยจังอะ fail อีกแล้ว เฮ้ย fail อีกแล้ว เฮ้ยได้มาแล้ว1ตัวเหรอ ไหนซอมบี้ไฟอยู่ไหนอะเฮ้ยนี่ไงโอ้โหซอมบี้ไฟ มาแล้วครับ เลยจัดการชาวบ้านเลยนี่ครับมี flame ซอมบี้มาด้วย1ตัวครับ ฟันทีเดียวตาย เย้ เราอัปเกรดลูกน้องก่อนครับให้ไปจัดการไอ้ตัวนักธนูคนนั้นนะฮะ จัดการเลย ลุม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 เอ้ยดีมาก <laughs> อันนี้ก็เป็น ผู้ปลุกซอมบี้เหมือนกับเรานะครับแก๊ง Necromancer ครับ โอ้โหซอมบี้เกิดหมู่บ้านแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไว้ไปชำระแค้นกับนักรบชุดเกราะที่หลังนะครับจัดการกับพวกนักธนูก่อนนะฮะ เก็บสมองมาแบบล้นๆ นี่คนนี้เลยคนนี้เลยจัดการคนนี้เลยจัดการเลยคนนี้เลย ชาวบ้านจะต้องหวาดกลัวนี่จัดการคนนี้ ลุย นี่ครับ วนฟาร์มไปก่อนนะครับตอนนี้ ครับแล้วเมื่อกี้ผมก็ได้นำโค้ดจากในเกมมาใส่ดูนะครับมีซอมบี้ตัวใหม่มาให้เพิ่มด้วยนะครับ อันนี้คือเจฟบ็อกโอ้โหซอมบี้ตัวนี้ใส่สูทมาเลยครับ นี่แล้วก็ตอนนี้คือ ชื่ออะไรอะคลิปตี้นะครับน้องคลิปตี้แล้วนี้อย่างเท่ครับกราวี่แคทแมน เราได้ซอมบี้ระดับ epic มา3คนเลยนะครับเนี่ย นี่เราจะติดตั้งซอมบี้ที่เราได้มาจากโค้ดฟรีกันก่อนนะครับโหดูความโหด ระเบิดความมันอัปเกรดเลเวลให้ด้วย นี่เรา มาเลยจัดการเลย เฮ้ยซอมบี้เราแต่งตัวเท่จัดอะ นี่คือวิธีการกรอกโค้ดที่จะได้รับซอมบี้ตัวใหม่ก็ทุกคนมาคลิกที่ตรง ช่องนี้ได้เลยนะครับมันจะมีช่องแห่งการใส่โค้ดอยู่นะครับ และตรงนี้ก็จะคือโค้ดทั้งหมดของซีซั่นนี้นะครับ สามารถนำไปใส่ตรงช่องนั้นแล้วก็รับซอมบี้ตัวใหม่ๆได้เลยครับทุกคนนี่ครับซอมบี้เราออกซ่าแล้วนี่จัดการนักธนูเลยโอ้โหตีติดขีดนะครับ นี่ครับไปลองอัศวินดูสิ ไงเล่าไงเล่านี่ซอมบี้เพลิง สู้ได้เหรอนาย สมองเราแบบว่าเต็มอิ่ม เราสู้กับพวกอัศวินได้แล้วครับตอนนี้แต่ว่าเลเวลยังน้อยอยู่นะฮะ อุ้ยไหวปะเนี่ย นี่ครับ คลิปตี้โอ้โหคลิปตี้ตายแล้ว อัศวินนี่มันโหดจริงๆอาณาจักรนี้ ไม่ไหวสู้กับตัวธรรมดาไปก่อนแล้วกัน เลเวล3ครับ ตีติดขี้โหได้สมองมา11โอ้ตรงนี้จะเป็น ห้องบอสนะครับน่าจะยังสู้ไม่ได้หรอกว่าซอมบี้เรายังไม่แข็งแรงพอนะนี่ซอมบี้ล่องหนโหยังเท่อะ ใส่ชุดนักรบกรีกด้วย นี่แล้วก็ไป craft ซอมบี้ไฟมาเพิ่มนะครับ โหดูซิว่ามันจะ โหดขนาดไหน เอื้อเอื้อโอ้ชาวบ้านธรรมดาฟาดทีเดียวตายแล้วนะครับ นอจัดการ สมองมา นี่ครับตัวไฟ เก่งเนาะเก่งเนาะทุบมันทุบมันอุ้ยโหนังตัวนี้โคตรโหดอ่ะ เฮ้ยสู้ไม่ไหว เฮ้ย ตายหมดเลย โหดนะเงาะโหดนะเงาะโหเราเกินไม่กันอะโอ้โห ซอมบี้เราตายหมดเลยครับตอนนี้5คนโอ้ยลุมเลยตุบตับตุบตับตุบตับ ตุบตับเข้าไปตุบตับเข้าไปเอ้ย ลุมลุมลุมโอ้โหอย่างไวอ่ะ เริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้วตอนนี้ จัดการเลย ตุบตับตุบตับ เอาเฟรมซอมบี้เพิ่มดีกว่าครับ ต้องเก็บสมองให้ได้เยอะที่สุดนะครับในช่วงเวลานี้ ได้สมองมาอัปเกรดเพิ่มนะครับยาวๆครับเป็นเลเวล5โอ้เพิ่มความโหด เอ้ย จัดการเลย ซอมบี้เราเลเวล5แล้ว ไม่กลัวไม่กลัว เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดซอมบี้ระดับ epic สีม่วงของเราทั้ง3ตัวเนี่ยให้เลเวลสูงที่สุดก่อนนะครับ เพื่อความรุนแรง 3คนจัดการได้ไหม อุ้ยตายเลยเหรอ ลุยอีกนิดเดียวเองเอ้ยฟันเข้าไปเลยฟันเข้าไปเลยนั่นแหละ ตัวนี้ก็อัพเป็นเลเวล6เหมือนกันนะครับ ผมกะว่าจะอัพให้เป็นเลเวล10เลยฮะ จัดการอัดเข้าไป เย้ เรียบร้อยเรียบร้อย เมื่อกี้ผมสุ่มได้ซอมบี้ Royal Guard มา1ตัวนะครับโห ยังดุอ่ะ เราถอดตัวธรรมดาไปก่อนครับนี่เอา Royal Guard สวมมาเลย แล้วก็มี Castle ซอมบี้อีกหนึ่งนะครับโหโหดละคราวนี้ Royal Guard อัพเลเวลก่อนครับ นี่โหดจัดจัด กองทัพเราเริ่มดุขึ้นแล้วครับ ได้ซอมบี้ระดับโหดมานะครับชื่อสีแดงครับโหดุจัด ซอมบี้ทหารหลวง นี่ชุดเหมือนกันเลยครับซอมบี้ทหารหลวงลุม นี่ตุบตับตุบตับตุบตับ สนุกเขาละ ทหารหลวงเหมือนกัน <laughs> นี่ซอมบี้ Royal Guard ของเราเลเวล7แล้ว จัดการตัวนี้เลย อย่า ลุมลุม นี่ไง Royal Guard เหรอ เจอสามัคคีลุมเข้าไปหน่อย นี่ผมก็คิดว่าซอมบี้ผมน่าจะแข็งแกร่งในระดับหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปสู้กับห้องบอสดูนะครับว่าไหวหรือเปล่า ลุย โอ้บรรยากาศเฮ้ยไหนบอสโอ้พระราชา ทุกคนจัดการพระราชาดิไหวไหมน่ะ เฮ้ยเอาอยู่สู้ได้อยู่ครับเพื่อนๆ พระราชานายจะต้องตายอาณาจักรนี้ต้องเป็นของเรา <laughs> เรียบร้อย จัดการพระราชาของเมืองไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่ครับเราก็ได้ reward มาเพิ่มเติมนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่สนุกกับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ